ที่นี่ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติ ชุมพรนะครับ สวยมาก ตรงนี้ก็เป็นปาก ปากน้ำชุมพร ถ้าใครไม่ได้มาก็คงไม่รู้นะครับว่าธรรมชาติสวยขนาดไหน ตอนนี้กำลังอยู่บนสะพานแขวนนะครับกำลังเดินกลับแล้วครับ สูงมาก น่าเสียวจริงๆเลย น่ากลัว แต่ก็ต้องเดิน เพื่อให้ไปจุดหมายที่ต้องการ